ทุกๆคนวันนี้มีร้านเด็ดนะครับ เป็นร้านข้าวแกงสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานข้าวแกงนะครับ ร้านนี้ห้ามพลาดเลยครับ กับร้านนาบัวข้าวแกงรสเด็ดมองด้านนอกเหมือนไม่มีร้านอาหารนะครับ แต่ข้างในเนี่ย โอ้โห กับข้าวเยอะมาก สามสิบ กว่าเมนูทุกๆวันนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญร้านนี้ รสชาติแบบบ้านๆนะครับ จัดจ้าน ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่นะครับ ต่างติดอกติดใจในรสชาตินะครับ เพื่อนๆนี่ครับ แต่ละเมนูนี่แบบรสชาติเข้มข้นมากๆนะครับ มีทั้งสับนก ผัดเผ็ดแกงป่านะครับเพื่อนๆ ต้มจืด ในราคาแค่ สี่สิบ บาทนะครับสองอย่างนะครับ หรือจะเป็นมื้อเที่ยงนะครับ จะเป็นมื้อละ ห้าสิบ บาทนะครับ ตักเองเลยครับเพื่อนๆทั้งข้าวทั้งกับตักมาแบบฉ่ำๆแน่นๆ เต็ม จานแบบนี้เลยครับเพื่อนๆห้าสิบ